ลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดโปรแฟร์มาต้อนรับศักราชใหม่ปี 68 นี้นะคะ
พร้อมกับเราสองคนกับงานมหกรรมอาหารที่มีแต่ของกินของอร่อยกว่า 100 ร้านค้า 1,000 เมนู
เราอยู่กันที่ชั้น 1 เซ็นทรัลศาลายาค่ะ ตามเราสองคนกันได้เลยนะคะ
ตอนนี้อีกหนึ่งร้านคุณท็อปค่ะที่อยู่กับเราเหมือนกันค่ะ
ต้องบอกว่าอย่างนี้คุณผู้ชมคะไม่ใช่ว่าคัดเลือกแต่ร้านอร่อยนะร้านที่ได้ติดรางวัลนะอย่างเช่นสินค้าโอท็อปคัดพิเศษของดีจากจังหวัดกำแพงเพชรก็มาอยู่กับเรา
นี่คือร้านปลาส้มไร้ก้างปิ่นมณีค่ะ
ใช่ค่ะ คือทางร้านเนี้เขามีเคล็ดลับนะคือปลาเขาเนี่ยเขาจะเอามาคลุกแป้งแล้วเอามาทอดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเวลาที่แบบคลุกแห้งมันทำให้เนื้อแป้งที่เกาะปลาเนี่ยมันไม่หนาเกินเพราะฉะนั้นปลาเขาเนี่ยจะกรอบ
บอกก่อนมีแบบนี้นะคะกล่องนี้100 บาทแบบนี้200 บาทใหญ่โตมโหฬารและมีแบบกลับไปทำที่บ้านด้วยคุณท็อปขาแบบสดค่ะ อันนี้แบบรสลาบค่ะกล่อง100เหมือนกันนะคะซื้อ10แถม1ค่ะคุณนะคะเจอกันค่ะขอบคุณค่ะเจอกันค่ะข้าวหลามจิ๋วบางคนทีนี่ค่ะ
10 มาดูว่าเด็ดยังไงไหนขอดูหน่อยค่ะนี่ทุบอุ้ยอุ้ยโอ้ยข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคนทีนี่หน้าตาเป็นแบบนี้แตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
คุณบางคนทีนะคะ ทำสดใหม่ทุกวันไหม
ทำสดใหม่ทุกวันค่ะ ขายหมดทุกวันค่ะลูกค้า
กระบอกเท่าไหร่คะ
25 บาทค่ะ
25 บาทนะคะกระบอกนี้นะคะขายวันละกี่กระบอกคะปกติตอนนี้
หลายพันอยู่
หลายพันนะคะกระบอกละ25
ค่ะ
บาทนะคะไม่ใช่แค่นี้มีนี่ด้วยอะไรคะ
ข้าวต้มมัดค่ะไส้กล้วยใส่ถั่วดำด้วยค่ะ
ข้าวต้มมัด
ของคุณเด็ดยังไง
ไม่หวานมากข้าวเหนียวนุ่มมากค่ะ
แวะมาได้เลยค่ะอยากกินข้าวหลามอร่อยๆนะคะแวะมาที่ร้านนี้ค่ะ ข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคนทีนะคะ
ข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคนที
แล้วมาอิ่มหนำสำราญกับลิ้นติดโปรแฟร์
ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 29 มกราคมที่ชั้น 1 เซ็นทรัลศาลายาค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์
รีบไปกันเร็วเถอะ
ไป